โลกแม้แม้จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็ตามแต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเ,าเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเช่นเดียวกับโลคแม่จะมีความรุนแรงเพียงไรก็ตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอทำเนาได้ ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้องมียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ล้วนๆเป็นเจ้าอำน,นาจบ่งการอยู่ภาในจิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าถ้าทั้นวันหน้าใด จะหาความสุขไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจริงคำว่าศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้ว ในทางเหตุก็คือเหตุผลนั่นแหละเชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปิงเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดำนินไปตามนั้นนี่โลกก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบาก ทั้งภายนอกภายในหากไม่มีศาส,สนาเข้าเครือบแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอตรงจิตปรงใจได้ชั่วระยะการไม่ได้หรือ เพราะมีที่ตรงเราจะตรงลงที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอเอแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้นทางหน้าของเหตุผลแม่จะทุกข์จะลําบากไม่บ้างในการฝืน กิเลสทำลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายก็พอได้ผ่อนกายบ้างเพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจําเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมน,นุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเนื่อสัตว์ทั้งหลาย คาว่าศาสนานั้นเป็นขแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นขแนขแนงแขนงว่าให้ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นเป็นต้นแสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดำเนินตามนั้นทุกยากลำบากในการดำเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อตองเหตุตอผลแล้วก็ต้องฝืนทําลงไปการฝืนทําลงไปนั่นคือการฝืนกิเละคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆภา,ายในจิตใจผลที่จะซึงได้รับก็ต้องมีความริม่มนวนเป็นตุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุ่นม,มัวไปหมดใจทั้งดวงกาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายังไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเท่างไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหะทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปคิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วคนจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับ พราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ําได้อย่างไรนั่นก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ฝืนคิดมากอย่างไรก็ยิ่งทําลายจิตใจของเราลงได้มากอย่างนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยะพราสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทําลานี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนที่พอมีสติขึ้นมายับยั้ง พิจาณาแค่ควรถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างไน,นการคิดมาทั้งมวลน,นี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกเป็นประจักษ์พยานอยู่ภายนาในจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิดในสิ่งนั้นนั้น ที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นลำหนักเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกําลังบางชามาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกที่ผลิดขึ้นทุกทุกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้น่ะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนกอบโวยทุกเหล่านีเา้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่แทนีี่สติจิตที่ได้สตินั้นก็ยับยัง้งพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้กิตหักจากสิ่งนั้นออกมาระงรับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงรับทาะเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระงับตัวการระงับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพอพอเป็นสักขีพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความเ่เมื่อขึ้นมาทีนี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลำบาก ในการฝืนในการบังคับกิตให้คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูกทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นควาสมสงบและอื่นเรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้มีที่ตรงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนํามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาดา่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคำติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาไอ้ลมปากเขาผ่าายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น เช่นนายกอนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นๆๆไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั่นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผิดของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดาทั้งทั้งที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตาหนิทีชินินทาเราเขาก็ตําหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรเพราะจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อนเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพอก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราเจะเข้ามายึดทําไมของตกปรก,กก็ทราบแล้วแม้แต่จะเดินไปตามถนนทาง,ทางไปเจอสิ่งตกปรก,กเรายังหลีกให้ห่างไกล ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเกิดไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของสกรปรโกแล้วเราทําไมเราชอบไปคุกคือชอบไปยุ่งชอบไปนามาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความสกรปรกไปหมดทั้งอิด กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรนะเราคิดอย่างนี้เราระงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันถึงแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยกับตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทงางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแม้ทางอารมณ์ของใจ,จเสืองก็ตามแต่คิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งานต่างๆมารบกวนเจ้าของก็สลัดได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนํามาใช้เมื่อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่าทําลายเสียโดยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบนกันแต่นี่เราก็บน่นเพราะเหตุอ,อะไรจึงบน่นเพราะไม่อยากทุกแลวไม่อยากทุกไปคิดทําไมในะจิงที่ไหมถึงที่เป็นทุก์แต่ฝืนคิดทําไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเป็นอย่นนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานาํามาใช้มันก็ทันกับเหตุการ มีวิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ให้โลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนําเนินไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภัยแต่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเวน้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แต่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทําในสิ่งนั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุกเลยนใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้้าดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบมสุขด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักผลอย่างนี้นี่ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องส,าสาําคัญหรักการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนาจิตตัวเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกเอาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความท้าสุุอามีหมายถึงปัจจุบันทีหมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องการรักษาตนี้แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไปทําลาย จิตใจของผู้นั้นเลยแล้วปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตที่มีคุณงามความดีประจ,จําใจย่อมจะไม่ประเกิดในสถานที่จะรับความทุกข์ความทรมานเพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุงลุงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีธรรมในใจ คิดกับคนที่ไม่มีรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็ต่างแต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลาดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเนไปไม่ได้ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่ชนนี้เป็นธรมรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากรรมอ่กมากรรมสติพัชติเดิดังหินัปปณิตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกเกส่ยวกทั้งหลายให้มีความประเนีตเรียวความต่างกาันไม่นอกเหนือปัญญกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมถึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดก,กรรมขึ้นมาโดยลำดับด้วยกันแม้าจะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตารรมคาว่ากรรมคืออะไรแต่ว่าการกระทำนี่พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาก็เรียกว่าวาจีกรรมมโนกรรมทำด้วยกายประพืติด้วยกายก็เรียกว่า กายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้คิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ตากฏดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นจเจ้าอำนาจสาหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแห่งกรรมที่เรียกว่าวิบากซึ่งตนกระทําแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทํานี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตนมีหลักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แล้วสิ่งทําลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทําลายได้การคิดการพูดการกระทําในทางที่ไม่ดีคือการทําลายตัวเองเนี่ย การคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบารุงตนเองเนี่ยการประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่กลัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะเง่ไรก็ตาม ให้ปุณซราวันนี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขเท่าไห่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแก่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งที่หมดฤทธิ์หมดอํานาจของกรรมที่ทำไว้นี้แล้วถึงจะหมดไปได้ผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะต้องติดตามมาโดยลำดับ แน้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมาชาติแห่งการกระทำซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ทาารสอนไปแล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่นั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังทำและเป็นผลดีชั่ววันยังคำไปทุกภพทุกชาติไม่มีอันหนักนอกเหนือไปจากกรรมและวิบากแห่งกรรมจึงเมื่อกลัว,รวรเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้อยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุสาคัญนี่ละบ่อนรกสาเหตุที่ให้ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี่ให ให้รู้สึกต,ตัวตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกําลังพิดผิดขึ้นมามันผิดยาพิษหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเส้นตรงนี้ถ้าเลือกเส้นตรงนี้ทําตามความเลือกเส้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยจากสัสตว์โลกเลยนี้เราเป็นต้นเหุ่ศาสนา จาเป็นไม่จำเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกกระท ไม่มีใครสามารถอาจเอื่องที่จะรู้ได้ไดเห็นได้ดังพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นศาสนาธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนศาสนาธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวและไปทําในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจะจึงจะปีนเคียวกันกับความต้องการข้องหลัก มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้มีโลกมีเราเป็นต้นถ้ามีศาสนา,ศา,ศาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่ว่างได้เหมือนกับโรคที่มียาแล้วครับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกำลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อม่เน่าไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ่งที่น่าอิน่นานาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นนะเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอายสร้างเท่าไหรมีเท่าไร่ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วไม่เฝอ ไม่เหมือนสิ่งภายนอกซึ่งเป็นของเฟออได้ถ้ามีมากก็จริงจริงมันเฟอคนดีมีมากเท่าไรก็ไม่ไม่มีเฟอความดีมีมากเท่าไหร่ไม่เฟอไม่มีเฟอดีเท่าไหรยิ่งมีความอบอุ่นแน่นหนามันคงภล่รจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจํานวนมากนะ้อยเท่าไรอบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเฟอรผิดกันคับสิิงต่างๆ มีการเฟอร้อได้เช่นเงินเฟอ้อคนเฟอ้อเราก็เห็นไหมเราเคยยินถึงเงินเฟอ้อสิ่งของที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอ้อขายไม่ได้ราคาก็ขายลดราคาเดยดับดับที่มนุษย์เฟอ้อเราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอ้อจะหาราคาราคาไม่ได้แล้วทันมงมากต่อมากใครจะก็จะเอาแตตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสำหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมากเพราะกิเลสกันหามันจเจริญขึ้นโดยลำดับสิ่งที่มันมันจเจริญขึ้นโดยลำดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสริมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นไอ้สิ่งส่งเสริมให้กิเลสกันหาราค่ามันแสดงตัวขึ้นเห็นเปลวเหมือนฟืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นกันแล้ว แต่โลกก็ยินดีจะว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันนั่งถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าไปยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาจิตใจที่มันเฟอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเฟอ้อก็จิตใจพาให้เฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่ส,ปก,สมมกปรกโสมลโลกรุงรังเข้าไปทับถมมดหมอดหุ่มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจะนีมาจากที่ไหนมีแต่ของเฟอ้อเฟอ้อเต็มจิตใจแล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟอ้อทิยาที่แสดงออกนั้นก็เฟอ้อเฟอ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วเ <ฮะ S 1> ้าจะไปตำหีิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทําให้เฟอ้อใช่เองใครไม่เห็นก็ดูเอาผู้จะยออเป็นตรงน,นี้มนุษย์เฟอ้อเปไ แล้วไม่ได้มีคนอื่นเราก็เฟอ้อถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีสำหรับเราเรียกว่าเราก็เฟอ้อเหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุติยามาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟอ้อเฟอ้ออยู่เวลานี้ให้พยายามแก้สิ่งที่เฟอ้อออกสิ่งที่เฟอ้อนั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออกอ้าวย้อนขึ้นมหาหาน้าปฏิบัติของเราความขี้เกียดนั่นแหละคือความเฟอ้อฮะแก้มันออกความขี้เกียจความอ่อนแอแก้ไขมันออกถ้ามีความเข้มแข็ง ถ้ามีความอุตสาห์พยายาม, cosmos, cosmos, มเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตาย,เ,ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายแล้วไม่ด้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมันตายแล้วไม่ต้องเกิดนั่นเพราะนั่นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่าาตายม,มากับความเกิดนะอยา salt, ่างพระสาวโบข้างหลายพระพุทธเจ้าย้างหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ คู่คือบริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กันเมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปรินิพานความจริงคือธาตุขันธ์สลายเช่นเดียวกับโลกทัก่วไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตายมันแจ้กันนะน่ะมันต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน สู้มันอย่างนั้นเราสู้เพื่อชัยชนะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่างว่าจิตถูกจองจําทําเวรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดวงหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ฉลาดปัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกรปรกรบกุมลังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ผิดขึ้นมาเพแก้ตัวเองการแก้ตัวเองแก้ด้วย,วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเปลี่ยน พระวิชาท่านเคยแก่อย่างนี้เราเอาอะไรมาแก้เอาความวิจียม,มาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณเท่านั้นปีแ้ในปีแทนที่จะออกเอาเพิ่มโทษเข้ามารื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจําดีแล้วเหรอเนี่เรือนจำในฐานที่นี่หมายถึงวัฏจกักรคือความมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอ,าอะไรมาแก้เ้าความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโ่วเข้าอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพย,ยายาม สติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเล่นลงไปเอาตายก็าตายโลกนี้มีความเกิดความตายเข้ากันไม่มีใครนอกเหนือไปกว่ากันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทําสัวงเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็าตามเชื่อเราได้ชชนะเป็นพักคไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียตัวเองยังไม่เคยเอาให้ได้ชนะไปเป็นพัก จงมาสร้างชนะแต่โดยชื่นเชิมไม่มีสิในใดเหลือนั่นเอกราชเทมัตตานังสเวชังงรามันชิตโมชนะตนคือกิเลสอยู่ภายในจิตใจของตนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสริฐในโลกนั่นตังสิชนะสิ่งนั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องเป็นลูกโซ่ไปไม่มีทางสี้สุดเท่านั้นแต่การชนะกิเลสของตนด้วย สติปัญญาสัพพะกมเพียงเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีหนุหนเดียวเท่านั้นตายตายเฉพาะหนุเดียวเทียบกระภาพมีอย่างนี้อันเป็นต้นเหตุที่จะให้ตายอย่างนั้นนอกนั้นไม่ต้องมาก่อกําเนิดเกิดเพื่อหาจับจองตัดท่าเถอะนะอีกอแล้วเคยจับจองมานานแล้วเรื่องตัดทานี้มันควรจะเบื่อแก็จะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละถับโลกทุกตัวชัด มีแต่นักจองปรจฉาทั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาปัาฉาที่ไหนก็เอาตัวของเราเองเป็นปาัาฉามันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมจะต้องขยันจองนะจองปรจฉามันเดียวหรือกองทุกข์จนถึงตายมันถึงตายไปไม่เสด็จไม่หลาตรงนี้จะเสด็จหลาดที่ตรงไหนอะไรไมทมาให้ทุกข์ให้ทายใจเราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางทุกข์ในทาน่าในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันเต็นอยู่ในทาน่าในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มันอยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งฉัตัวหนึ่ง่นี้เท่านั้นกล่องทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าทีุน่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลมขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายังกิดยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรสุกเจริญไม่ได้ต้องแช้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับดับลงที่นี่น้ําสีน้าธรรมดับลงที่นี่แล้วพอเย็นเย็นแล้วกดอดทรายหายโตเต้าเลือกกนรเีการจับจองป่าช้านี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่นสอนศาสนาสอนจนกระทั่งถึงที่นี่การดําเนินก็มีความสุขความสบายดําเนินการสัมมาอาชีวะโดยสม่ำเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในก็เอาเลี้ยงจิตบำรุงจิตใจต้นด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผลเผาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบกวนจิตใจเขาโรนจิตใจให้เดือดร้อนนั่นก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตได้ถึงความ ชอบทำโดยสมบูรณแล้วก็ผ่านไปได้นี่หาละการแสดงทำก็เห็นว่าสมควรเจเวลาพขยุติเพียงเท่านี้